สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่สี่นะครับ ปีใหม่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ดูเจ้า V-Cross ตัวนี้ครับ V-Cross ลูกค้าเป็นฝรั่งนะครับมาให้ทางร้านตกแต่งสไตล์แนวคาร์แคมป์นะครับ ใส่เต็นท์อลูแม็กโปนะครับ ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ลงได้สองคนสามคนนะครับ ตรงสามเหลี่ยมครับ Black Edition นะครับ ใส่ตัว Awning Fox สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ มีชุดไฟ แอล อี ดี แถมให้นะครับ ไฟ แอล อี ดี แถมให้ ก็เกี่ยวกับพวก power bank ได้นะครับ โครงตัวนี้เป็นอลู ดำนะครับมีตัวค้ำด้วย ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีเสาให้หนึ่งต้นนะครับ นี่ลูกค้าก็ให้ใส่ตัวชุดเต็นท์ห้องน้ำด้วยครับ เป็นตัวผ้าดำ Black Edition นะครับ วัสดุโครงก็ ดูครับดูแข็งแรงพรีเมียมครับ มีปุ่มล็อกปรับ เวลากางออกกางไม่ยากนะครับ ตัวนี้เต็นท์ห้องน้ำ เอาไว้ใช้สอยเวลา เป็นห้องแต่งตัวหรือห้อง อาบน้ำก็ได้ครับสไตล์ ของ สายแคมป์นะครับ ก็ติดตั้งตัว roll bar Hamer เลยนะครับ ตัวนี้ พร้อมชุดไฟเบรกไฟถอยนะครับ ก็ให้ ลูกค้าให้ใส่ชุดตะข่ายกันสัมภาระด้านหลังเลยนะตะข่ายแต่ง ด้านหลังและด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นตัวดำนะครับ ทางร้านติดตั้งให้ เนียนๆเลยนะครับ เป็นเปี้ยเลย ชุดตะข่ายตกแต่ง roll bar roll bar ก็เป็นของตัว Hamer นะครับ ใส่ตัวชุดกันชนท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะครับ ของ Hamer ครับ ไฟ แอล อี ดี ส่องถอยนะครับ ค้าให้ใส่ชุด ลากเรือด้วยเป็นตัวปากนกแก้ว พร้อมต่อ wiring ชุดสายปลั๊ก เจ็ดเวนะครับปลั๊กไฟหางลากพ่วง ดูตัว awning ครับ มันจะกางสวิงมาเลยครับ มาถึงด้าน มุมไฟท้ายนี่ ประดับด้วยชุดตะข่ายแบบตัว roll bar ครับดู สวยงามขึ้นมาเลยครับ นี่เป็นบันไดดำนะครับ ขึ้นมาดูตัวภายในเต็นท์นะครับ เต็นท์อลูแม็กโปรตัวนี้จะมีตัวค้ำครับตัวนี้กว้างขวางกว่าตัวรุ่นเก่านะครับ ช่วงมุมอับสามเหลี่ยมครับ ตัวนี้ฟูกฟูกหนาเลยครับ ประตูก็ใหญ่ครับมี ช่องเก็บ ใส่อุปกรณ์ ไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้กางง่ายเก็บง่ายครับ ช่องรับลมโปร่งมากครับประตูใหญ่ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามมาได้นะครับ ร้าน LEK-PMYAUTOSHOP ระยองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า ขอบคุณครับ